Honda CR-V 2026 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของตระกูล SUV ยอดนิยมจาก Honda ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาหลายปี ด้วยแนวคิด Premium Smart SUV ที่ผสมผสานความหรูหราความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ในคันเดียว รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กน้อย แต่เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในและระบบขับเคลื่อนเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถ SUV ครอบครัวยุคใหม่ให้สูงขึ้นกว่าที่เคย รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda CR-V 2026 ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและพรีเมียมยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังเรียบหรูแต่แฝงพลังในทุกมุมมอง ไฟหน้า LED แบบใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้แสงคมชัดและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Diamond Pattern สีดำเงาเพิ่มความโดดเด่นและสปอร์ตในทุกองศา ด้านข้างมีเส้นโค้งที่ต่อเนื่องจากฝากระโปรงไปยังด้านท้ายอย่างลงตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้วช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์หรูหราและมั่นคง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายรูปตัว L ที่ปรับโฉมใหม่ให้ยาวและบางเฉียบ เพิ่มความโมเดิร์นและโดดเด่นในยามค่ำคืน Honda ได้ยืดฐานล้อของ CR-V 2026 ให้ยาวขึ้นกว่ารุ่นก่อนส่งผลให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกว่าเดิม ทั้งในส่วนของพื้นที่นั่งและพื้นที่เก็บสัมภาระ การขึ้นลงรถทำได้สะดวกด้วยการออกแบบประตูที่เปิดได้กว้างขึ้น เสา A-pillar ที่เล็กลงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้ผู้ขับเห็นถนนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ CR-V 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราในสไตล์รถยุโรป วัสดุตกแต่งใช้หนังแท้และวัสดุ soft touch รอบคัน แผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบหรูพร้อมเส้นแนวนอนที่ยาวเต็มคันช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างขวาง หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Honda Connect ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bose รอบคันช่วยให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน เบาะหลังเอนได้มากขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda CR-V 2026 คือระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายสีตามโหมดการขับขี่ เพิ่มความหรูหราในยามค่ำคืนพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมแป้น Paddle Shift และจอ Head Up Display ช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ขุมพลังของ Honda CR-V 2026 มาพร้อมทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริด iMMD รุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เครื่องยนต์เทอร์โบให้กำลังสูงสุด 193 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้ลื่นไหล ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า 204 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบ eCVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น Honda ยังได้พัฒนาระบบขับเคลื่อน 4WD Real Time AWD Generation ใหม่ที่ตรวจจับการลื่นไถลของล้อและปรับแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังแบบอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนมีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางเปียกทางลาดหรือถนนลูกรัง CR-V รุ่นใหม่นี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 แบบได้แก่ Normal Sport Eco และ Snow ซึ่งปรับจูนการตอบสนองของเครื่องยนต์และพวงมาลัยให้เหมาะกับสภาพถนน ด้านความปลอดภัยคือสิ่งที่ Honda ให้ความสำคัญสูงสุด CR-V 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบทิศทางที่ทำงานร่วมกับระบบจอดอัตโนมัติ Parking Assist ภายในยังมีระบบกรองอากาศ Cabin Air Purifier ที่ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 และเชื้อโรคต่างๆทำให้ภายในรถสะอาดและปลอดภัยต่อทุกคนในครอบครัว ระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone ทำงานร่วมกับช่องแอร์แถวหลังเพื่อกระจายความเย็นอย่างทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต USB-C สำหรับทุกตำแหน่งนั่งรองรับไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลอย่างเต็มที่ ในด้านการขับขี่จริง Honda CR-V 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและเงียบสงบ พวงมาลัยตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ระบบการสะเทือนใหม่ถูกจูนให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะบนถนนขรุขระ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างมากด้วยฉนวนกันเสียงหลายชั้น ทำให้ห้องโดยสารเงียบเหมือนอยู่ในรถระดับพรีเมียม เมื่อพูดถึงการออกแบบด้านท้าย Honda CR-V 2026 ให้ความรู้สึกที่ลงตัวระหว่างความหรูและความแข็งแกร่ง ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและสามารถเปิดด้วยการเตะเท้าใต้กันชนได้ เพิ่มความสะดวกเมื่อถือของระบบไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวช่วยให้ดูโดดเด่นแม้ในระยะไกล และที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเดิมถึง 15% สามารถพับเบาะแถว 2 แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ตามต้องการ ในแง่เทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Honda ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน Honda Connect เวอร์ชันใหม่ที่สามารถสั่งงานรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นสตาร์ทรถจากระยะไกลปรับอุณหภูมิเปิดไฟตรวจสอบตำแหน่งรถและตรวจสอบประวัติการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยครั้ง Honda ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน CR-V รุ่นใหม่ใช้วัสดุรีไซเคิลในส่วนของแผงประตูและพรมพื้น รวมถึงระบบไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงกว่า 15%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าถือเป็นอีกก้าวของ Honda ในการมุ่งสู่การเป็นแบรนด์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Honda CR-V 2026 จึงไม่ใช่เพียง SUV ครอบครัวทั่วไปแต่เป็นรถอัจฉริยะที่เข้าใจผู้ขับ ทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยการออกแบบที่สวยงามและลงตัวในทุกมิติช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ผู้ขับดูภูมิฐานและมั่นใจในทุกเส้นทาง สุดท้ายแล้ว Honda CR-V 2026 คือคำตอบสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถ SUV ที่ครบทุกด้านทั้งความสบายความปลอดภัยและประสิทธิภาพเป็นรถที่พร้อมรองรับทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลความนุ่มนวลและความเงียบในห้องโดยสารจะทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ระดับพรีเมียม Honda ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้อยู่แค่ในเทคโนโลยี แต่ยังอยู่ในความใส่ใจทุกรายละเอียดที่ทำให้ CR-V รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่ดีที่สุดของปี 2026 อย่างแท้จริง